ครับผม ก็
หนึ่งร้อยนัดครับ เกมเริ่มแล้วครับ
เรามาดูใช่
โอ้ ฟิลิปเป้ได้ไหม
โอ้
โอ้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แก้ pressing ได้ไหม ตอนนี้เราแก้ pressing ออกมาแล้วจะโต้กลับได้ไหม วิ่งหาช่องแล้วครับ ไม่ไม่ได้ละ มาแล้วครับ
โอ้
โอ้ไม่กล้ายิงลูกนี้ โอ้ โอ้ยเชี่ยไม่ได้ยินเลย
โอ้
โอ้แม่งแย่แล้วเว้ย โอเค
พี่บ้านได้หลุยเนี่ยหลุดตลอดเลย
โอ้โหสัตว์ โคตรเสียวเลยเชี่ย
เหลือง
เนี่ยอืม
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ฟาวไม่ฟาวเล่นมาเลย ใช้ไหลใช้ไหลเฮ้ยโอ้โห ฟิลิเป้จะทำได้ไหมครับลากเข้าไปก้านโอ้เหลืองไหมเหลืองไหมเหลืองครับ ไม่เหลืองครับ เปิดดีๆ เปิดดีๆลูก โอ้โห โอเค เสาแรกจริงด้วย โอ้ย โคตรเสียดายเลยอ่ะ
หลังโกนี่เข่าอ่อนเลยอะ
ใช่ ระวังระวังใบเหลืองไปแล้วนะ โอ้เข้าช้าจังหวะหนึ่ง สนุกการได้ไหมระวังอย่าให้เขาเปิด โอเค โต้กลับได้ไหมเฟยอืม พิธีวัฒน์
โอ้ยบิว
บิวจะเล่นยังไงเอาล้ำหน้า โอ้ยตายแล้ว
ไปไปไป โอ้
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยยังไงนะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้ อุ้ยอุ้ย
ไปได้ไหม การเล่นลูกดี
นี่ไงไปแก้ตัวดิ
อืม
อันไง
อืม เอ้ย อย่าทิ้งตัว เราทิ้งตัว
มา
ตอนนี้กรรมการจะมาดูเองนะครับ จุดโทษ เรียบร้อย ผมก็ลุ้นมากเลย โอ้ย สุริยา โชจีฮุน อืมอืมอืม โอ้ยอัดเข้าไป ดีมามา
ไปไปไป
เอาได้อยู่ โอ้ ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มครับเกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับ โอ้โห
ครึ่งคน
ปั่นไซส์ไปแล้วได้ไหม
โอ้
อือหือ แฮเบตตี้เนี่ย
โอ้โหบับ
ก็
โอ้โห
ใบเหลืองครับ โอเค ไปแล้ว
คอนโด
ล้ำหน้าเว้ยมีคนฟาวก่อน เช็คอยู่ ไปดู ก็ลูกนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ล้ำหน้านะครับตัวที่เล่นน่ะ โอ้
โอ้โหโอ้โห ล็อก
โอ้ยแฮนด์บอลเปล่าไม่
โอ้ย
โอ้โห กรรมการว่าไง ลูกโทษไหมหรือว่าดู ก็ต้องดูกัน กรรมการให้ลูกโทษแน่
อ่านะ
ได้จุดโทษนะครับดูว่าจะยิงได้แล้วก็บินจะเป็นคนยิงนะครับ
เชียงรายยูไนเต็ดได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้าโรจิมา
ปั๊ม
โอ้โหโดนอีกแล้ว ระวังอย่าพูดเออ
เออเอา
โอ้โห อย่าอย่าอย่ากูว่าแล้ววิ่งแลบออกมา
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อืม โอ้ ไปเลยลูกไปเลยลูก อืมเฟย
โอ้โหสวย โอ้โห
โอ้ ก็มาดูว่าฟิลิเป้จะปั่นเข้าไหมครับ อืม
โอ้ย หาคนนี้
โอ้เสียบก่อนเออ แฮเบอร์ตี้นะครับ เฮ้ยระวังโอเค โอ้ เหลืองปะวะ ไปแล้วไปแล้วเฟยไปแล้ว อืมนิด ตายแล้วมึง เฮ้ยระวังอือหือ โอ้ยเชี่ยไม่ออกอีก ระวังระวังดูไลน์ไว้เออ โชว์ใจเย็นๆอย่าพูดอย่าพูด โอ้ตายครับไอ้ลูกนี้หัวใจจะวายครับ อืม เออ อย่าอย่าอย่าไปโดนมันมัน เออตอนนี้ก็เจ็บเยอะแล้วครับ เมื่อกี้ผมเจอพยาบาลข้างล่างนะครับพยาบาลหนาวมากเพราะไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวอ่ะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบแปด เสียบได้ลูกเออ
โอ้ย
สุริยาดูหลังด้วย
เอ้า โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย กรรมการเป่าหมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดหนึ่ง
ก็เกมนี้ผมก็พอใจครับถึงแม้จะเสียดายไปบ้างแต่ก็นักเตะพยายามถึงที่สุดแล้วครับ
สโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ด หนึ่ง
แต้มหนึ่งก็ยังดีดีกว่าแพ้ครับ